สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคน move on จากฝั่งทะเลอันดามันนะครับ ข้ามมายังอีกฝั่งหนึ่งของภาคใต้นะครับ ที่นี่คือที่ที่ขึ้นชื่อว่ามีถนนเลียบชายหาดที่สวยที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้นะฮะ ที่นี่คือ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เราขับรถมาประมาณ 200 กว่ากิโลนะครับ จากทะเลฝั่งอันดามันบ้านเรามายัง ฝั่งทะเลอ่าวไทยที่นี่คือ ขนอมครับ
และที่นี่นะครับคือหาดหินงาม หลังผมจะเป็นหินหมดเลย
และจุดแรกนะครับที่เราแวะเลยตอนนี้คือ ที่นี่หาดหินงามครับ ขับรถผ่านมานะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะแวะนะครับแต่เห็นสวยๆเลยเลี้ยวเข้ามาดูนะฮะที่นี่คือหาดหินงามครับผม
นี่ก็เป็นอีกหาดหนึ่งครับผมคิดว่าบรรยากาศที่นี่นะครับถือว่าดี
และเมื่อเรามาถึงตอนเย็นแล้วนะครับ ผมก็ต้องมาหาที่พักที่ว่าตอบโจทย์ผมได้นะครับ ที่นี่ครับ บ้านสบายบังกะโลนะครับ เป็นของพี่สาวคนนึงนะครับที่รู้จักกันเขาชวนมานอนที่นี่นะครับ มานอนดูธรรมชาติเขาบอกว่าผมอยู่ทะเลมาเยอะละมาสัมผัสกับบรรยากาศห้วยหนองคลองบึงนะครับ ธรรมชาติที่สวยงามในป่านะฮะบรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ กว้างขวางชอบมากจริงๆครับที่นี่เหมือนได้กลับบ้านเลย ส่วนห้องพักก็สบายนะครับ เปิดมาถึงก็เจอแม่น้ำแล้วก็ที่นี่นะครับ ห้องพักก็กว้างจริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่พักที่นี่นะครับ ไม่ได้อยู่ไกลจากทะเลเลยนะครับ ถึงจะอยู่ในป่าก็จริง มันจะห่างกับทะเลแค่ 5 นาทีเองครับ ที่นี่เลยนะครับ บ้านสบายบังกะโลยังไงติดต่อไปที่เขาได้นะครับผม
และแล้วนะครับจุดแรกที่เราจะมาหลังจากตื่นนอนมานะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เนินเทวดานะครับ เป็นจุดแรกของการมาเที่ยวหลังจากที่ตื่นมานะครับ มีค่าบริการ 20 บาทนะครับ นี่ครับค่าบริการ 20 บาทสำหรับ การเข้าเนินเทวดานะครับ มันก็จะเป็นเหมาะแก่ มุมถ่ายรูปต่างๆนะพอดีว่ามาคนเดียวเลยไม่มีนางแบบวันนี้ นี่ถึงแล้วครับ เนินเทวดา โอ้ยมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย นี่เหมาะกับคนที่อยากจะมาถ่ายรูปมากผมว่า นี่ตรงนี้
ว้าว นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเนินเทวดาครับมีจุดมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยที่สำคัญนะครับมันจะมีวิวที่เป็นข้างหลังตรงนี้นะครับจะเป็นทะเลเลย นี่ครับจะเป็นทะเลเป็นอ่าวหนึ่งของขนอมเลย เสร็จจากเนินเทวดาตรงนี้แล้วนะฮะ ข้างบนมันบอกว่าเนินนางฟ้า แล้วมีบันไดต้องเดินขึ้นด้วย มันสูงกว่านี้อีกไปต่อครับ เฮ้ยเดี๋ยวที่นี่มีห้องละหมาดด้วยนะครับพี่น้องมุสลิมเรา แวะขึ้นมาละหมาดที่นี่ก็ได้สวยดีน่ารักดีโอ้โห วิวห้องละหมาดนะครับโอ้โหวิวดีวิวทะเลเลย สวยครับ ว้าวและนี่คือเนินนางฟ้านะครับ อันนี้เนินนางฟ้า นี่ครับ โห นี่นะครับ วิวได้วิวได้โอ้โห ถือว่า วิวสวยมากนะครับข้างหลังเป็นทะเลเลย มีต้นมะพร้าวด้วย โอ้โห สดชื่นครับลมมันจะพัดตีเข้ามา โอเคครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับที่สถานีต่อไป เดี๋ยวเราไปเปิดแผนที่ก่อนว่าจุดต่อไปเราจะไปไหนกัน และนี่ก็เป็นจุดสำคัญเลยนะครับที่เขาบอกว่าถ้ามาขนอมแล้วต้องแวะก็คือถนนเส้นนี้นะครับนี่ครับปกติจะมีคนมายืนถ่ายรูปอยู่ตรงกลางถนนเพียบเลยครับแต่ว่าวันนี้คือไม่มีใครครับ ถนนไทยนี้นะครับเป็นถนนที่ตัดใหม่นะครับจากอำเภอขนอมไปยังอำเภอสิชล และก็เป็นเขตรอยต่อที่จะเชื่อมไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับตอนแรกก็คิดว่าไม่มีอะไรนะครับแต่พอมาเอาก็จริงนะครับ วิวทิวมะพร้าวนะครับถนนที่สวยงามที่เลียบชายหาดขาวๆน้ำทะเลใสๆผมว่าเป็นอะไรที่น่าหลงไหลของที่นี่เลยครับ และที่สำคัญนะครับมาถนนเส้นนี้ต้องอดถ่ายรูปไม่ได้นะครับแต่ใครจะมาถ่ายรูปบนถนนนะครับกรุณาเช็คความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ดูรถที่ขับไปขับมาด้วยนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับผม จะบอกเลยครับว่าเส้นทางที่นี่แม่มโหดมากครับโอ้โหแต่ว่าวิวดีนะฮะ ดูมีโค้งตัว Double S ด้วยไอ้ชิบหายแล้วกูจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวะเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าไปดูกันว่ามันมีอะไร ดูอุ้ยบ้านเขาสุด เอาแวะไปดูกันว่ามันมีอะไร คือถ้าไม่แวะเนี่ยเราไม่รู้นะเว้ยว่าข้างล่างมันมีอะไร อ๋อมันเป็นร้านอาหารครับ วิวที่นี่ก็โอเคนะฮะ ป้ายเขาน่ารักมากเลยอ่ะดูที่เขาเขียน welcome สิ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวหรืออาจจะเป็นจุดพักรถนะฮะของถนนเส้นนี้ครับ โอ้เส้นทางถึงจะโหดแต่ก็สวยนะฮะ มันยังไม่ถึงจุดชมทิวทัศน์นะครับตรงนี้มันเขียนว่าที่ทำการอุทยานเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปดูกัน ส่วนจุดชมวิวน่าจะเป็นจุดนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราแวะไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง โอ้โหทะเลสวยเลยครับ นี่ครับเราหนีจากฝั่งอันดามันในช่วงที่มันเป็น
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
พายุมา และที่นี่คือจุดชมวิวนะครับ วิวดีอยู่เนี่ย น้ำทะเลสีฟ้าแต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนบ้านเราก็คือ ถ้ามองไป นะฮะจะเห็นเลย ว่า ไม่มีเกาะเลยครับมีไกลๆเลย เป็นถนนที่วิวดีจริงๆครับเชื่อเลยกับคำว่า ถนนเส้นเขาพลายดำเนี่ย จะเป็นถนนที่สวยที่สุด ในอ่าวไทย และเราก็มาถึงนะครับ หาดเขาพลายดำผมว่าเป็นชายหาดที่ บรรยากาศดีนะครับเหมาะแก่การมาพักผ่อนมากเลย โอ้โหนะครับชายหาดแรกที่เราแวะเลยนะเนี่ย หาดทรายครั้งแรกที่แวะโอ้โห อยากมีนางแบบไปนั่งตรงนั้นจะได้ถ่ายรูป ก็ชายหาดสวยนะฮะ ผมว่าทะเลสีฟ้า น้ำสีฟ้าหาดทรายขาวๆมันเป็นอะไรที่ช่างบรรจบแบบประจวบเหมาะกันจริงๆที่นี่ครับ เขาพลายดำ ครับมาถึงก็ฟ้าครึ้มมาเลยครับเราจะเดินเข้าไปเส้นทางก็จะมีทั้งต้นมะพร้าวต้องมีทั้งต้นโกงกางนะฮะ และที่สำคัญนะครับที่ป้าจะบอกว่า มีแค่เราเป็นคนที่6ที่เข้ามานะฮะ และนี่คือทางขึ้นนะครับสะพานไม้อ่าวเตล็ด ปกตินะครับผมว่าถ้าว่า ไม่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ สะพานแห่งนี้นะฮะสวยครับ ตรงนี้นะครับป้ายท่าเรือชุมชนบ้านสำเร็จ หมู่ 6 ตำบลท้องเนียนอำเภอขนอมจังหวัดนส จังหวัดนักศึกษานะฮะนสหุย อันนี้คือสะพานนะโหสวย
อ่าวตะเล็ดเป็นสะพานไม้ของชาวประมงที่ใช้ออกหาปลานะครับ และก็เป็นอีกท่าเรือหนึ่งที่จะลงไปดูโลมาสีชมพู อ่าวตะเล็ดจะถูกล้อมรอบด้วยป่าชายเลน ภูเขาแล้วก็เกาะต่างๆนะครับทำให้มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเลย อ่าวตะเล็ดจะตั้งอยู่ทางตอนเหนือของอำเภอขนอม ติดกับดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อ่าวตะเล็ดถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปสวยงามของขนอมอีกจุดหนึ่งนะครับ
ในความเป็นเด็กเลของเราครับทำให้สังเกตนะครับที่นี่มีหญ้าชะเงาด้วย ผมว่านะมีสิทธิ์ที่ที่นี่อาจจะมีพยูนด้วยก็ได้แต่อาจจะ เหมือนมาตอนจังหวะไม่มีคนมันเลยไม่เจอ และตรงนี้นะครับผมแนะนำนะครับที่เขาบอกว่าช่วยบริจาค ซ่อมสะพานอันนี้ถ้าใครมานะครับผมว่าหยอดไว้จะเป็นการเพื่อเป็นการซ่อมสะพานนะครับนี่ครับช่วยเขาหน่อย ของชาวบ้านครับผม ตังครับ
ตังนะ
กับผมเข้ามาเราไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะไม่มีอะไรขายมีร้านยาอยู่ร้านหนึ่งนะฮะแวะซื้อได้นะครับมีหลายอย่างเลย เนี่ย ยาคุณน่ารัก อ๋อนี่ยายมีปลาอินทรีมีปลาหวานปลาหมึก
ใช่ใช่
มีเคยด้วย
มีเคยน้ำพริกเคยแกง มีหลายอย่าง
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอก โอ้โหครับออกมาปั๊บฝนตกทันทีเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสถานีต่อไปเราจะไปได้ไหมมาดูกัน คือแต่งานแท้ละสตาร์ลูกครึ่งไทยอเมริกาไม่บอกเลยว่าโดนอก I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอก เอาละครับมาถึงไอ้ที่เรามาก็คือ บ้านตาสวนสวรรค์ แต่รู้สึกว่าประตูมันปิดนะครับรถนำหน้ามา5คันเนี่ยเข้าไม่ได้ก็ปิดประตูเข้าไม่ได้หรือว่าเขาจะปิดวันนี้อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะไม่ได้โทรมาถามก่อน งั้นเดี๋ยวเราแวะมาที่ข้างๆก็ได้ครับมันชื่อสวนขวัญ Tropical Cafe เดี๋ยวเราเข้าไปอุ้ยสวย อุ้ยบ้านเราต้นยางก็ไม่ได้มีอุโมงค์ขนาดนี้มาถึงที่นี่โอ้ลันลา I just wanna เป็นหัวใจอายมันเรียกร้องร้องมันดังข้างในว่าโดดีดงละดีโดดีดงมันเป็นไอ้ที่เขาว่ามานั่งให้ปลาตอดนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ไหม
จะมีปลาต่อเท้าพายเรือเล่นน้ำค่ะ
โอ้ยมาที่นี่มีคาเฟ่ด้วย
ค่ะ ก็จะมีกาแฟค่ะตัวนี้เราก็จะมีบ้านต้นไม้จุดชมวิวข้างบนนะคะบนสวน ถ้าฝนตกแนะนำเป็นสารา
บรรยากาศดีมากอะครับ สบายอยู่ครับ อันนี้ผมต้องจ่ายค่าบริการอะไรยังไง
มีค่าบริการคนละ20 บาทค่ะก็คือเข้ามาข้างในก็คือฟรีหมดเลยค่ะเดี๋ยวเมนูเดี๋ยวหนูเอามาให้ดูนะคะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจัดมาเป็น ผมอยากกินลาเต้ร้อนแล้วกัน
ลาเต้ร้อนนะคะได้
ครับแล้วมีขนมมีอะไรบ้าง
ขนมของเราก็จะมีทาร์ตไข่แล้วก็เป็น toast ค่ะเอาเป็น toast นะคะ
ครับกับลาเต้ร้อนนะเดี๋ยวเรามา ลุ้นกันนะครับว่าปลาโอ้โหปลามีครับเดี๋ยวปลามันจะมาต่อเท้าเราเขาบอกว่างั้นแต่ผมว่านะฮะนี่ถ้าว่าฝนไม่ตกนะการพายเรือเล่นน้ำก็น่าจะตอบโจทย์เราได้อย่างดีเลยครับ มาที่นี่เหมือนมาส่วนตัวเลยครับนี่วันนี้ไม่มีใครเลยสงสัยเป็นเพราะเป็นวันธรรมดาด้วยแล้วก็ ฝนตกด้วยนะครับวิวแบบสุดยอดมากแบบนี้เลยที่ชอบผมว่าน่าจะเป็นสถานีสุดท้ายของผมสำหรับวันนี้แล้วล่ะครับเพราะว่าฝนมาละและอย่างลองนั่งให้ปลาตอดเท้าดีกว่า อุ้ยน้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็น โอ้ย เจี๊ยเจี๊ยเจี๊ยเฮ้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 ยมันตอดจริงเว้ยมันกินจริงเว้ยมึงเฮ้ย เดี๋ยวผมลองก้มลงไปดู โอ้ยมันจักจี้
เอาส้นตีนไปก่อนแล้วกันนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเราต้องมาดูจ้า ต้องทำให้ชินนะครับ กับตรงตีนโอ้โหเดี๋ยวพยายามให้ชินกับการไม่จักจี้นะฮะโอ้โห
เอาให้อิ่มนะลูกนะ นั่งเอาเท้าแช่ไปพร้อมกับบรรยากาศที่แบบว่านะฮะ นี่เลยฟีลลิ่งได้เหมือนเหมาสวนเลยฮะเนี่ยเหมือนเหมาแม่น้ำเลยเสียอย่างเดียวนะฮะไม่เล่นน้ำนะถ้าแดดออกดอกแรงๆเนี่ยน่าเล่นน้ำนะฮะเนี่ย บอกเลยครับแรกๆเอาเท้าลงไปเนี่ย คือมันจักจี้มากเลยตั้งไม่ได้เลยต้องลงทีละนิดแต่พอสักพักนะครับพอเริ่มชินเนี่ยโอ้โห เพลินนะครับเพลินดูสิครับ และหลังจากที่นั่งมาประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะฮะนั่งพางหลับพางกินพาง ตอนนี้ได้เวลาแล้วรู้สึกว่าสบายตีนขึ้นเยอะเลยฮะเดี๋ยวยังไงนะครับผมน่าจะเป็นจุดนี้จะเป็นจุดสุดท้ายเดี๋ยวจะเดินทางต่อนะครับ กะว่าจะกลับบ้านแต่น่าจะเลี้ยวไปสุราษฎร์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีนึงครับคลิปหน้ายังไงนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพจใหม่ของเราด้วยนะครับสำหรับเพจนี้รอดูกันว่ารอบหน้าบังจะพาทุกคนไปแวะเยี่ยวที่ไหน และเจอกันนะครับสำหรับ แวะเยี่ยว ขอบคุณครับ